วันนี้ผมต้องการให้คนเข้ามาสนับสนุนหัวหน้าพรรค แต่มีบางคนแม่ง ชอบเก่งกว่าหัวหน้าพรรค มันเห็นแล้วว่าวันนี้ประเทศที่กำลังมีปัญหาหนักมันต้องเผด็จการเท่านั้นนะถึงจะเอาอยู่นะ คุณดูเวียดนามเนี่ยครับ เขาอยู่ได้ด้วยเผด็จการนะ ถ้าไม่เผด็จการเนี่ยดูฟิลิปปินส์เนี่ยประชาธิปไตยเป็นไง ประเทศแม่งเต็มไปด้วยอาชญากรรม อันตรายประชาชนไม่มีความสุขมีคนนอนตามข้างถนน มีขอทานเต็มเมือง แต่ที่เวียดนามไม่มีขอทานนะครับ ไม่มีคนจรจัดนะครับ แม้แต่เกาหลีเหนือเนี่ย ประเทศเขาประชาชนได้รับความเท่าเทียม อาจจะไม่มีประชาธิปไตยครับแต่มีความเท่าเทียม แล้วก็มีความสุขแล้วก็มีความปลอดภัย แต่ประเทศที่อ้างประชาธิปไตย แม่งเต็มไปด้วยภัยอันตรายเต็มไปด้วยการข่มเหงรังแก อ้าวคุณชอบแบบไหนอ่ะเหมือนกันวันนี้ในพรรคเนี่ย คนเก่งๆผมก็ปล่อยให้ทำงาน แต่อยากให้ทำงานสนับสนุนนโยบายพรรค ใช่ไหมถ้าคุณมีความผมว่าคนนี้ก็ทำงานด้วยตัวเองได้นะผมก็ไม่ไปยุ่งกับเขาเราก็ปล่อยเขาทำงานไป แต่ต้องสนับสนุนนโยบายพรรค ไม่ใช่ทำตัวแปลกแยก หรือคนบางคนนี่แม่งไม่ได้เรื่องสักอย่าง อันนี้ยิ่งต้องเดินตามพรรคอย่างเคร่งครัด อ่ะผมผิดตรงไหนผมบอกแล้วผมเป็นนักบริหาร ผมเป็นนักวางกลยุทธ์ วันนี้ผมมาช่วยสนับสนุนพี่รังสีฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ทำตัวเป็นอุปสรรค ก็คือคนที่กำลังขัดขวางความสำเร็จของพลเอกรังสีใช่ไหม มึงก็ต้องผ่านกูไปก่อนสิ ถ้าคุณทำได้ดีแล้วก็สนับสนุนพลเอกรังสีผมจะไปขวางคุณทำไมล่ะแต่ถ้าสิ่งที่คุณกำลังทำมันจะทำให้พลเอกรังสีล้มเหลวอ่ะผมก็จะไม่ต้องขวางเนี่ย วันนี้ผมบอกหลายคนแล้วว่าวันนี้ผมอยู่ในฐานะผู้สนับสนุนพี่รังสี ดังนั้นหลายอย่างมันอาจจะไม่ตรงใจคุณ แต่ผมเชื่อในการตัดสินใจของพลเอกรังสีไง ก็ต้องยอมรับพวกคุณก็ต้องยอมรับตามนั้น ไม่ใช่พอมาร์คไม่มีตำแหน่งแห่งหนแล้วคุณจะมาหงุดหงิดไม่ได้ วันนี้ผมไม่ได้อยู่ในฐานะคนคุมบังเหียนผมอยู่ในฐานะผู้ติดตามครับ ผมเคยล้มเหลวมาตอนนี้ลูกพรรคไม่เดินตามครับ ทะเลาะแย่งแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันแล้วไหมครับจุดจบไปไหมครับ ไปไม่รอดสักคนหนึ่งครับ เพราะมึงไม่เชื่อผู้นำไง ต่างคนต่างเก่งก็ถ้าต่างคนต่างเก่งก็ท้ายสุดพรรคแตกกัน แล้วก็แยกย้ายแล้วก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จแม้แต่คนเดียวนะ ผมเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วไงว่า ถ้าพรรคยังไม่เป็นหนึ่งเดียวนะท้ายสุดแตกไปด้วยไม่ได้ ผมเคยเนี่ยรูปนี้ยังเป็นรูปที่เตือนความทรงจำผมอยู่เลยนี่ด้านหลังเนี่ย มาร์คสเปรั่วเนี่ย กัปตันมาร์คสเปโร่เนี่ย ที่จะเป็นกัปตันเรือ พาทุกคนไปสู่เป้าหมาย เราจะตั้งพรรคที่พรรคพิทบู แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันไรเลยแม่งทะเลาะกันเองกัดกันยังก็หมา ผมก็เลยเอาถ้าทุกคนเก่งแล้วก็แยกย้ายตัวใครตัวมันนะ ผมไม่อยากทำงานกับคนที่แม่งไม่เดินตามยุทธศาสตร์ ถ้าต่างคนต่างเก่งอ่ะ โอเคไปเลยแล้วท้ายสุดมีใครประสบความสำเร็จไหมล่ะครับ ล้มเหลวทุกคนอ่ะ ในขณะที่ผมก็ยังมีชีวิตของผม อยู่เหมือนเดิมเลยดีกว่าเดิมอีกต่างหากใช่ไหมยิ่งทำให้หลายคนเชื่อมั่นว่าเฮ้ยผมตรงไปตรงมาจริงๆไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง วันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็เรามอบให้พี่รังสีเป็นหัวหน้าพรรคไปแล้วก็ต้องเดินตามเขาสิครับ แม้บางอย่างผมไม่เห็นด้วยแต่ก็ต้องยอมอ่ะ เพราะว่านั้นในเมื่อมันเป็นเขาคือหัวหน้า ใช่ไหมถ้ามึงเก่งหัวหน้ามึงก็ไปตั้งพรรคใหม่นั่นเอง แล้ววันนี้มีหลายๆคนก็ยังไม่ยอมปรับตัวเข้าหาพรรคอีก บางคนก็ยังทำตัวเป็นเอกเทศอยู่เหมือนเดิม ผมไม่สนใจผมบอกแล้วว่าผมเหนื่อย ที่จะมานั่งตามใจคนผมพยายามจะประคับประคอง แต่วันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าใครยังไงก็ได้กูไม่สนมึงหรอก กูสนอย่างเดียวว่าถ้าพี่รังสีสั่งกูกูก็หยุดถ้าไม่สั่งกูก็ทำกูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไงโหดไหม คือวันนี้เราอยู่ในฐานะอะไรต้องเล่นในสมบทบาท ผมไม่อยู่ในฐานะผู้นำ ผมอยู่ในฐานะผู้ช่วย งั้นต้องช่วยครับไม่ใช่ทำตัวเป็นอุปสรรคซะเอง วันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าพลเอกรังสีเท่านั้น ที่จะพาประเทศนี้ไปรอด นั่นผมรับอะไรมาจากพี่รังสี พวกคุณมีหน้าที่เดินตามผม ไม่ใช่เสือกมาขัดแย้งผม ผมไม่ได้ทำอะไรตามใจตัวเองนะครับผมบอกตรง ผมตามพี่รังสี แกให้นโยบายผมเดินตามหมดโดยไม่มีข้อสงสัยเลยเพราะผมได้ฟังไปหมดแล้วว่า เป้าหมายอยู่ยังตรงไหนแล้วก็เรากำลังจะทำอะไรผมเห็นภาพเหล่านั้นหมดแล้ว และผมก็เชื่อด้วยว่า นี่แหละคือแนวทางที่ถูกต้อง ถ้าเราเชื่อแบบนั้นเราก็ต้องเดินตามโดยไม่มีเงื่อนไข อย่าตั้งเงื่อนไข ผมยืนยันนะวันนี้สิ่งที่ผมทำเนี่ยคือการสนับสนุนพลเอกรังสีทุกเรื่อง ไม่มีเรื่องไหนที่ผมกล้าที่จะขัดแย้งกับแกเลยนะผมไม่มีการกล้า แต่คนอื่นผมไม่รู้ ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดไปนั่นคือหมายความว่า พี่รังสี อนุมัติแล้วผมถึงทำนะ ถ้าพี่รังสีไม่อนุมัติผมไม่มีทางทำ ผมจะทำอะไรผมก็บอกพี่เขาทุกครั้ง ดังนั้นถ้าเกิดผมให้ใครทำอะไรก็ต้องเดินตามผม ไม่ใช่เสือกมาตั้งคำถามหรือกวนส้นตีน ไม่งั้นมันรวมเป็นหนึ่งไม่ได้หรอกครับ แล้วผมเบื่อด้วยผมเป็นคนใจร้อนเนี่ย ผมยืนยันเลยว่าผมสนิทกับครอบครัวพี่รังสีมาก ผมคุยกับทุกคนในบ้านกันได้หมด แล้วผมก็จะไม่ยอมทำอะไรที่ทำร้ายพี่รังสีด้วย แต่ผมจะทำคือต้องทำให้พี่รังสีก็ยิ่งตัวใหญ่ ไม่ใช่ทำให้พี่เขาตัวเล็กลง ใช่ไหมอะไรที่มันจะทำให้พี่เขายิ่งใหญ่ให้พี่เขาไปสู่เป้าหมายก็ต้องทำ ผมไม่ทำตัวเป็นอุปสรรคอยู่แล้ว แต่นั่นไม่ใครก็แล้วแต่นะที่อยู่กับผมอยู่ในทีมผมเนี่ย คุณเดินตามผมนั่นคือคุณกำลังเดินตามพลเอกรังสี แต่ถ้าคุณแตกแถวไปจากผมแสดงคุณกำลังแหกกฎ ผมไม่สามารถดูแลคุณได้ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งพี่รังสีบอกมาร์คมึงหยุดหยุดกลับบ้านนอน อ้าวยังไม่ไปอีกเลยวะ วันนี้ซื้ออะไรสามีทานเนี่ย เฮ้ยถามไม่ตอบอยากเก็บตัวแล้วไง ให้มันรู้บ้างบ้านนี้ใครใหญ่ เอาอะทุกคนจะไม่ผิดหวังในตัวผมแน่นอน นะอย่าลืมนะวันนี้ภาระผมคือการสนับสนุนพลเอกรังสี อย่าพยายามคิดว่าผมคือผู้นำพรรค ดังนั้นถ้าเกิดผมทำอะไรก็ต้องเชื่อในสิ่งที่ผมกำลังตัดสินใจอยู่ มันอาจจะผิดหวังบ้าง แต่อย่าลืมผมไม่ใช่ผู้นำพรรค ผมคือลูกพรรค ผมจะไม่ฟังใครในพรรคนอกจากพลเอกรังสีคนเดียว ผมจะได้ทำงานง่ายๆไง ถ้าเกิดผมมานั่งเอาใจคนเยอะแยะผมปวดกระบาล แล้วผมอาจจะเป็นคนดื้อ มั่นใจตัวเองสูง ดังนั้นคนที่สามารถชนะใจผมได้ก็แสดงว่าเขาต้องเจ๋งจริงไง ผมไม่ใช่คนยอมคนนะครับ ผมจะยอมเฉพาะคนที่เจ๋งกว่าผมจริงแล้วทำให้ผมศรัทธา ถ้าทำให้ผมศรัทธาไม่ได้ก็ ยากมากที่จะคุมผมได้ ถ้าผมศรัทธาเมื่อไหร่ก็คุมผมได้นะก็ยอม ก็เหมือนที่ผมศรัทธาพี่ประเดชศรัทธาพี่ไพวงศ์ แต่โอเคหลายเรื่องนะ มันไม่คิดไม่ตรงกันก็ยอมให้นะยอมให้นะ แต่ไม่ได้ยอมตามนะ นั่นเหมือนกันนะนั้นในชีวิตผมมันจะมีไม่กี่คนหรอกที่สามารถบังคับผมได้ที่จะสั่งผมได้ ตอนนี้ผมอยู่ในพรรคอย่างด้วยความสบายใจ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วที่กระทบกระทั่งเข้ามาผมเฉยๆ เพราะผมถือว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับผม เป็นไงจับไหม ผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขารู้ว่าผมจะหนีไปเที่ยวญี่ปุ่น <laughs> ขี้เกียจบอก <laughs> แต่ช่วงนี้มันไม่มีอะไร ช่วงนี้ไม่มีอะไรให้ผมทำเลยครับ มันไม่มีภารกิจอะไรที่จะต้องผมจะต้อง ทำก็เลยว่าช่วงนี้ผมก็มีเวลาให้ครอบครัวหนึ่ง แต่เมื่อถึงเวลาที่มีภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาผมก็ทำเรื่องนี้ ใช่ไหม คือบอกไงว่าใครได้ผมเป็นเพื่อนเนี่ยก็โชคดี ผมเป็นคนไม่ใช่คนที่ทรยศคน ผมเป็นคนที่รักใครก็ให้ทั้งใจ ก็ทำให้หมดทุ่มเทเต็มที่นั่นแหละ แต่เพียงวิธีการผมมัน อาจจะประหลาดประหลาดหน่อยนะ แต่จริงนะผมทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์จริงๆ แล้วก็เอาเป้าหมายเป็นที่ตั้ง แต่โอเคอาจจะเป็นคนใจร้อนวู่วามนั่นเอง วันนี้คนที่เข้ามาในพรรค ผมยังยืนยันว่าอยากให้สนับสนุนหัวหน้าพรรค อย่าได้ทำอะไรที่ขัดกับนโยบายพรรค แล้ววันนี้ผมเชื่อว่าพี่รังสีวางแผนไว้ได้ดีมากแล้ว และสิ่งที่พลเอกรังสีกำลังทำมันโคตรยิ่งใหญ่ และถ้าเกิดเราทำได้สำเร็จ ประเทศไทยจะหลุดพ้นจากประเทศด้อยพัฒนา วันนี้ประเทศไทยเรารายได้ประชากรต่อหัวไม่เกิน 7,000 เหรียญต่อปี แต่ถ้าพี่รังสีทำสำเร็จผมเชื่อว่าประชากรประเทศไทย จะ สูงถึง 20,000 เหรียญต่อปี นั่นคือเราหลุดพ้นจากคำว่าประเทศยากจน วันนี้ประเทศ มาเลเซียเขาแซงเราไปไกลทั้งที่ในอดีตที่เขา ล้าหลังเราทุกด้าน มาเลเซียที่ทำเลก็ไม่ได้ดีนะ ไม่มีทางออกเลยครับ ทะเลล้อมรอบมีชายแดนด้านหนึ่งติดกับประเทศไทย ใช่ไหมแต่ของเราเนี่ย โอ้โหอยู่กลางๆเป็นไข่แดงเลย ก็เป็นไข่แดงนะบางทีนะมันอาจจะกลายเป็นที่ดินตาบอด ใช่ไหม ถ้าเกิดเราถูกปิดล้อมเราก็กลายเป็นที่ดินตาบอด แต่ถ้าเราไม่ได้ถูกปิดล้อมเราคือศูนย์กลาง เราก็กระจาย ได้เราถือเป็นข้อได้เปรียบการอยู่ตรงกลางเนี่ยถ้าคุณเป็นศูนย์กลางความเจริญนะมันได้เปรียบไง แต่ถ้าคุณเป็นทำตัวกระจอกแล้วอยู่ท่ามกลางวงล้อมของประเทศที่เจริญเนี่ย คุณจะกลายเป็นที่ดินตาบอดนะ เห็นไหมคุณลองนึกถึงที่ดินหนึ่งแปลงเนี่ย ถ้ารอบๆเป็นความเจริญเนี่ยคุณอยู่ตรงกลางแล้วไม่มีอะไรเลยเป็นป่าเนี่ยคุณกลายเป็นที่ดินตาบอดหาทางออกไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณอยู่ตรงกลางก็จริงนะคุณกลายเป็นศูนย์ความเจริญเนี่ยถนนทุกสายจะวิ่งมาหาคุณนะแล้วคุณจะเป็นที่ดินตาบอดได้ไง